ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสรุปภาพยนตร์ ในวิดีโอนี้เราจะมาสรุปภาพยนตร์แนวอาชญากรรมระทึกขวัญเรื่องหนึ่งนะครับจากปี สองพันสิบเจ็ด กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Girl in the Fog ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็เป็นวันที่ดีนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ภาพยนตร์เริ่มต้นขึ้นในเมืองเล็กๆในอิตาลีที่ชื่อว่าอาเวโค ที่ที่เราได้เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านของเธอในเช้าวันคริสต์มาสอีฟ จู่ๆเธอก็หยุดระหว่างทางและก็เดินต่อไป สองเดือนต่อมานะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ จิตแพทย์ที่ชื่อว่าดอกเตอร์ฟลอริสได้ตื่นขึ้นมาจากการนอนหลับเพราะว่ามีสายด่วน เขารีบไปที่สถานีตำรวจที่ซึ่งตำรวจบอกเขาเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ดอกเตอร์ฟลอริสจำได้นะครับว่าชายคนนั้นเนี่ยคือนักสืบโวเกล ผู้ซึ่งเคยสืบสวนการหายตัวไปอย่างลึกลับของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา นี่เป็นคดีข่าวที่น่าทึ่งสะเทือนอาเวโกในช่วงวันหยุดคริสต์มาสนะครับ หลังจากทักทายกันสั้นๆ ดอกเตอร์ฟอริสก็ถามเขาเกี่ยวกับคราบเลือดบนเสื้อของเขา และเขาก็หนีรอดจากอุบัติเหตุมาได้อย่างไร โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเลย โวเกลมองไปที่คราบเลือดและก็พูดถึงสิ่งที่นำพาเขาสู่สถานการณ์นี้นะครับ ฉากก็เปลี่ยนเป็นภาพย้อนหลังในเดือนธันวาคม เมื่อโวเกลมาถึงอเวโกเพื่อสืบสวนการหายตัวของแอนนาลูเคสนา เธออายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นนะครับ ปรากฏว่าเขาเป็นนักสืบชื่อดังที่ไขคดีที่เขาได้รับมอบหมายได้ทุกคดีเลย เขาได้รับการต้อนรับจากลูกน้องที่ชื่อว่าบอกกี้ และเขาก็ขอให้บอกกี้พาเขาไปพบพ่อแม่ของแอนนา ต่อมาโวเกลก็มาถึงที่บ้านของแอนนาและได้พบกับพ่อแม่ของเธอ ครอบครัวเคสเนอร์ พวกเขาอธิบายว่าลูกสาวของพวกเขาเนี่ยเชื่อฟังมากๆเป็นเด็กดี และไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียด้วยซ้ำไป เนื่องจากความเชื่อทางศาสนาของพวกเขานะครับ พวกเขายังเปิดเผยอีกนะครับว่าในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม แอนนาได้ออกจากบ้านในตอนเช้าเพื่อไปที่โบสถ์ แต่เธอไปไม่ถึงที่นั่น เมื่อได้ยินดังนั้น โวเกลจึงขอให้พวกเขาเนี่ยออกแถลงการณ์ต่อสาธารณชน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของสื่อไปยังคดีนี้ ต่อมานะครับ โวเกลก็มาถึงนอกบ้าน และเขาก็เริ่มปรบมืออย่างกระทันหัน เมื่อได้ยินเสียง ทุกคนในละแวกบ้านก็ออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น และเขาก็ทำแบบนี้เพื่อดูว่าคนจะออกมาเมื่อได้ยินเสียงดังหรือไม่ ต่อมาที่สำนักงานของเขา โวเกลก็อธิบายว่าโทรศัพท์ของเอนนาเนี่ยถูกปิดหลังจากที่เธอออกจากบ้านไปแล้ว เจ็ด นาที เธอไม่ใช่เด็กผู้หญิงที่จะหนีออกจากบ้านนะครับ และภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ไม่พบหลักฐานว่าเธอออกจากเมือง ดังนั้นเธอต้องยังอยู่ในเมืองแน่ๆ และผู้กระทำความผิดเนี่ยต้องเป็นคนที่เธอรู้จักด้วย หลายวันต่อมานะครับพ่อแม่ของเอนนาได้ออกรายการสดทางทีวีเพื่อขอความช่วยเหลือจากสาธารณชน ในการที่จะสื่อสารต่อสาธารณชนให้ตามหาลูกสาวของพวกเขานะครับ พวกเขาอธิบายว่าเอนนาเนี่ยเป็นเด็กสาวผมแดงอายุสิบหกปี และก็อธิบายต่อว่าเธอสวมอะไรในวันนั้น แม่ของเธอเสียใจแล้วก็เปิดเผยนะครับว่าเอนนาเนี่ยขอแมวมาตลอดแต่พวกเขาปฏิเสธเธอจากนั้นเธอก็อ้อนวอนให้ลูกสาวกลับมาและสัญญาว่าจะซื้อแมวที่ลูกสาวอยากได้ให้ เมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับโวเกลและทีมของพวกเขาเนี่ยยังคงสืบสวนคดีต่อไปแต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย เนื่องจากว่าเป็นเมืองเล็กๆนะครับทรัพยากรของพวกเขาจึงมีจำกัดและขาดแคลนพนักงานเพียงพอ ดังนั้นโวเกลจึงขอให้ทีมของเขาสวมเครื่องแบบสีขาวและก็ส่งพวกเขาไปตรวจสอบสถานที่แบบสุ่มๆในเมือง สื่อเข้าใจผิดครับคิดว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่นิติเวชและข่าวนี้ก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว เมื่อคดีได้รับความนิยมมากขึ้นครับ โวเกลก็ได้รับการจัดการทรัพยากรที่จำเป็นทั้งหมดและสำนักงานเล็กๆของเขาก็เต็มไปด้วยผู้สืบสวนจำนวนมากมายในไม่ช้า เช้าวันหนึ่ง พ่อของเอนนามาที่สำนักงานของโวเกลและก็เปิดเผยว่าภรรยาของเขาพบไดอารี่ของลูกสาวขณะทำความสะอาดห้อง ในไดอารี่นะครับโวเกลสังเกตเห็นรูปภาพของเอนนากับเพื่อนสนิทของเธอพริสซิล่า ตรงนี้เองนะครับพ่อสารภาพว่าเขาได้ทำบางสิ่งที่เขายังคงรู้สึกอับอายอยู่ หลังจากเจอเบอร์ของพริสซิล่าในโทรศัพท์ของลูกสาวเขาก็โทรไปหาเธอเรื่อยๆแต่ไม่พูดอะไรเลยเขาไม่รู้นะครับว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น โวเกลจึงแนะนำให้เขาลืมมันและก็กลับไปบ้านเพื่อไปหาครอบครัว ต่อมาในเย็นวันนั้นโวเกลก็ไปพบกับนักข่าวคนหนึ่งที่ชื่อว่าสเตลล่าเพื่อหารือเกี่ยวกับคดีนี้ เขาได้ยื่นไดอารี่ของเอนนาให้กับเธอนะครับและเมื่อสเตลล่าได้อ่านเธอก็ตระหนักว่ามันเขียนได้ดีมาก เธออธิบายว่าเอนนาน่าจะรู้ว่าพ่อแม่ของเธอจะอ่านมันดังนั้นเธอจึงเขียนแต่สิ่งดีๆสเตลล่าจึงกระตุ้นให้เขาค้นหาไดอารี่ตัวจริงเพื่อค้นหาความจริงดังนั้นโวเกลจึงขอให้เธอช่วยทำให้คดีนี้โด่งดัง แลกกับการให้ข้อมูลพิเศษสำหรับช่องข่าวของเธอสเตลล่าจะนำตุ๊กตาแมวไปวางไว้หน้าบ้านของเอนนานะครับโดยที่ไม่เปิดเผยตัวตน จากนั้นเธอก็นำเสนอข่าวนี้และผู้คนเริ่มรวมตัวกันที่บ้านพร้อมเทียนเพื่อแสดงความเคารพ เจ้าหน้าที่ตำรวจจับตาดูทุกอย่างอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะมีความเป็นไปได้ที่คนร้ายอาจจะมาที่นี่ด้วย ท่ามกลางฝูงชนมีชายคนหนึ่งที่น่าสงสัยนะครับแอบถ่ายรูปแล้วก็หยิบตุ๊กตาแมวขึ้นมาก่อนจะจากไป เจ้าหน้าที่สังเกตเห็นสิ่งนี้นะครับและก็พยายามจะเข้าแทรกแซงแต่โวเกลก็ห้ามเธอไว้โดยบอกว่า ให้หลีกเลี่ยงการสร้างสถานการณ์ในขณะที่สื่อยังอยู่ ในเย็นวันต่อมานะครับโวเกลก็ได้รับโทรศัพท์จากบอกกี้ซึ่งบอกว่า วัยรุ่นชายที่น่าสงสัยก่อนหน้านี้เนี่ยมีชื่อว่ามัตเตียเรียนที่โรงเรียนเดียวกันกับเอนนาเลย มัตเตียเคยถูกจับได้ว่าแอบถ่ายรูปคู่รักในสาธารณะและปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ภายใต้การดูแลทางจิตเวชด้วย หลังจากนั้นนะครับโวเกลก็แจ้งสเตลล่าว่าอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นวันนี้และเขากำลังให้สเตลล่านำหน้าคู่แข่งไป ยี่สิบห้า นาที จากนั้นเขาก็บุกเข้าไปในบ้านของมัตเตียและหลังจากสอดแนมอยู่พักหนึ่ง ก็พบวิดีโอบนแล็ปท็อปของเขาที่มีเอนนาด้วย ทันใดนั้นครับมัตเตียก็ปรากฏตัวขึ้นและก็ตกใจมากที่ตำรวจมา โวเกลจึงรับรองกับเขานะครับว่าเขาต้องการช่วยให้มัตเตียมีชื่อเสียงเท่านั้นเขาขอให้มัตเตียพาเขาไปหาเอนนา และสัญญาว่ามัตเตียจะได้รับความสนใจทั้งหมดที่เขาควรจะได้รับ ดังนั้นมัตเตียจึงแสดงวิดีโออื่นของเอนนาให้โวเกลดูอย่างเงียบๆนะครับเป็นที่ชัดเจนว่าชายคนนี้หมกมุ่นอยู่กับเธอและก็ติดตามเธอมาสักพักแล้ว ตรงนี้โวเกลสังเกตเห็นรถ เอส ยู วี ที่น่าสงสัยปรากฏขึ้นซ้ำๆในวิดีโอ และฉากของภาพยนตร์ก็พาเราย้อนกลับไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนครับ ที่เราได้พบกับศาสตราจารย์ลอริสซึ่งทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนของเอนนา วันหนึ่งหลังเลิกเรียนพิสซิล่าเพื่อนสนิทของเอนนาก็เข้ามาหาเขาและเริ่มจีบเขาด้วยนะครับเธอขอให้เขาสอนการแสดงให้กับเธอ เพราะเธอรู้มาว่าเขาเคยอยู่ในชมรมละครลอริสพยายามปฏิเสธแต่เธอตื้อและให้เบอร์โทรกับเขาอยู่ดี ต่อมานะครับลอริสกลับถึงบ้านและเราก็ได้เห็นว่าเขามีภรรยาที่ชื่อว่าเคลียร์แล้ว ซึ่งเมื่อก่อนเคลียร์เนี่ยก็เคยเป็นทนายความที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับแต่หลังจากที่พวกเขาย้ายมาอยู่ในเมืองเล็กๆนี้ เธอก็ไม่สามารถหางานในสาขาของเธอได้เลยดังนั้นเธอจึงใช้ชีวิตแต่ละวันอยู่ที่บ้านอย่างหดหู่ในขณะที่ลอริสแบกรับภาระทางการเงินในการเลี้ยงดูครอบครัวของเขา จากนั้นนะครับลอริสก็แจ้งให้กับเธอทราบว่าเขากำลังวางแผนที่จะเดินป่าบนภูเขาคนเดียวในวันรุ่งขึ้น ในวันต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมลอริสออกเดินทางไปเดินป่าคนเดียวตั้งแต่เช้าเขาเดินทางกลับมาถึงในตอนเย็น และเคลียร์ภรรยาของเขาแจ้งให้กับเขาทราบว่าเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าเอนนาได้หายตัวไปแล้ว และเธอก็บอกเอนนาเรียนที่โรงเรียนเดียวกันกับลอริสด้วยแต่เขาอ้างว่าเขาไม่รู้จักเธอเพราะเธอไม่ได้เป็นนักเรียนของเขา เขาแนะนำว่าเอนนาอาจจะดื้อรั้นและหนีออกจากพ่อแม่ของเธอหรือเปล่า ทันใดนั้นเคลียร์ได้สังเกตเห็นบาดแผลที่มือของเขานะครับแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นลอริสจึงอ้างว่าเขาลื่นล้มระหว่างทางเดินป่าและก็ถูกกิ่งไม้แทง และตรงนี้นะครับเราก็ได้รู้ว่าทั้งคู่ก็มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งด้วยอายุ สิบหก ปีที่ชื่อว่าโมนิก้าลูกสาวใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนโซเชียลมีเดียและก็ขัดแย้งกับพ่อแม่เนื่องจากการย้ายถิ่นฐานของพวกเขา พวกเขาแนะนำให้เธอออกไปข้างนอกบ้างและก็หาเพื่อนบ้างแต่มอนิก้ากรีดร้องว่าเพื่อนของเธอทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เมืองเก่าของพวกเขาแล้ว และก็เดินปึงปังออกไปโดยที่ไม่กินอะไรเลย ในเช้าวันต่อมาครับลอริสอยู่ที่โรงเรียนและก็เห็นพริสซิลล่ากำลังอยู่กับเพื่อนๆทันใดนั้นเขาก็เปลี่ยนใจแล้วก็ส่งข้อความหาเธอ เขาได้ชวนเธอไปที่บ้านของเขานะครับเพื่อเรียนการแสดง ในขณะเดียวกันใบปลิวเกี่ยวกับการหายตัวไปของเอนนาก็ถูกติดไว้ทั่วเมืองแล้วนะครับตอนนี้ หลายวันต่อมานะครับในขณะที่อยู่ที่ปั๊มน้ำมันลอริสก็สังเกตเห็นครับว่ารถ เอส ยู วี ของเขาเนี่ยเป็นไวรัลในข่าวและเขาถูกมองว่าเป็นผู้ลักพาตัวเอนนาหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยสับสนกับสถานการณ์นี้ด้วยเช่นกันนะครับลอริสก็โทรหาตำรวจทันที และบอกกี้รับสายนะครับลอริสอธิบายว่ารถ เอส ยู วี เนี่ยเป็นของเขาจริงและยืนยันว่าทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดเท่านั้นเพราะเขาไม่ใช่คนร้ายลักพาตัว แต่อย่างไรก็ตามบอกกี้แนะนำให้เขาหาทนายความและอย่าโทรมาอีกเช้าวันต่อมาลอริสตัดสินใจไปที่สถานีตำรวจเพื่อเคลียร์เรื่องเข้าใจผิด และเมื่อออกจากบ้านก็พบว่าตัวเองถูกรายล้อมไปด้วยนักข่าวที่เรียกร้องอยากจะรู้ว่าเขาเป็นคนร้ายหรือไม่ จู่ๆมีรถคันหนึ่งมาจอดเทียบและชายคนหนึ่งก็ชวนเขาขึ้นรถเมื่อเข้าไปข้างในนะครับชายคนนั้นก็แนะนำตัวเองว่าเป็นทนายความที่ชื่อว่าจอร์จิโอเขาแนะนำลอริสว่าอย่าไปแจ้งความโดยอธิบายว่าถ้าวิดีโอเป็นหลักฐานที่หนักแน่นลอริสก็คงถูกจับไปแล้ว ทนายความชี้แจงนะครับว่าโวเกลพยายามจะทำให้เขาแตกหักด้วยแรงกดดันจากสื่อจอร์จิโอเสนอตัวเป็นทนายให้กับเขาแต่ลอริสตอบว่าเขาไม่มีเงินมากนักและสัญญาว่าจะปรึกษาเรื่องนี้กับภรรยาของเขาก่อน ตัดกลับมาในตอนเย็นบอกกี้และตำรวจคนอื่นมาถึงที่บ้านของลอริสเพื่อเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของเขาลอริสก็ให้ความร่วมมือและยอมให้พวกเขาทำงาน หลังจากเก็บตัวอย่างแล้วนะครับตำรวจก็ยึดรถ เอส ยู วี ของเขาและวอเกลก็พบว่ารถ เอส ยู วี เนี่ยเพิ่งถูกทำความสะอาดและไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยนอกจากขนแมว จากนั้นเขาก็ไปพบแม่ของแอนนาซึ่งดูเหมือนจะเสียสติไปแล้วนะครับหลังจากที่เธอต้องเผชิญกับเรื่องราวต่างๆเธอไม่อยากจะเชื่อว่าคนที่เป็นครูเนี่ยจะทำร้ายแอนนาได้และก็ถามวอเกลว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ อย่างไรก็ตามนะครับวอเกลไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนแก่เธอและรับรองกับเธอนะครับว่าเขากำลังทำทุกวิถีทางเพื่อตามหาเอนนา ในขณะนั้นเองเขาก็ได้รับข้อความจากหมายเลขที่ไม่รู้จักโดยอ้างว่าลอริสเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ในระหว่างนี้ลอริสและเคลียร์ก็ตัดสินใจจ้างจอร์จิโอเป็นทนายของพวกเขานะครับลอริสสับสนเพราะว่าเขายังไม่ถูกเรียกตัวไปสอบปากคำสักทีแต่อย่างไรก็ตามจอร์จิโอชี้แจงว่าโวเกลไม่จำเป็นต้องสอบปากคำเขา โวเกลแค่ต้องการซื้อเวลาเท่านั้นก่อนที่จะใส่ร้ายเขา จากนั้นจอร์จิโอก็บอกคู่รักเกี่ยวกับคดีสืบสวนก่อนหน้านี้ของโวเกลนะครับคดีฆาตกรต่อเนื่องในช่วงเวลานั้นโวเกลก็จัดการสืบสวนอย่างผิดพลาดซึ่งนำไปสู่การตัดสินลงโทษผู้บริสุทธิ์อย่างไม่ถูกต้อง ชายคนนั้นสูญเสียครอบครัวไปในกระบวนการและยังเป็นโรคหลอดเลือดสมองในระหว่างที่เขาอยู่ในคุกสี่ปีอีกด้วย เมื่อความบริสุทธิ์ของเขาได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับเขาก็ได้รับอนุญาตให้เป็นอิสระและรัฐชดเชยให้เขาอย่างหนักเป็นเงินหนึ่งล้านดอลลาร์สำหรับความอายุติธรรม ถึงกระนั้นชายคนนั้นก็ไม่สามารถเอาชนะบาดแผลทางใจที่เขาได้รับในช่วงสี่ปีนั้นได้เลย ในฉากถัดไปนะครับพิสซิลล่าปรากฏตัวในทีวีเพื่อสัมภาษณ์โดยแสร้งทำเป็นถ่อมตัวขณะร้องไห้ไปด้วยเธออ้างว่าลอริสส่งข้อความหาเธอและก็เชิญเธอไปที่บ้านของเขาในขณะที่ดูการสัมภาษณ์ครับเคลียร์ภรรยาของลอริสเนี่ยก็โกรธมากและก็ทะเลาะกับสามีของเธอด้วยลอริสยืนยันครับว่าพิสซิล่าเนี่ยกำลังโกหกเขาโทรหาพิสซิล่าเพื่อสอนการแสดงจริงๆและไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลย โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวนะครับตอนนี้โวเกลก็ได้ดักฟังบ้านของพวกเขาแล้วและกำลังฟังบทสนทนาของพวกเขาอยู่ โดยเหตุนี้เคลียร์จึงประกาศว่าจะออกจากบ้านกับโมนิก้า ในเย็นวันนั้นเองนะครับลอริสก็อยู่บ้านคนเดียวจู่ๆจอร์จิโอก็โทรหาเขาและก็นัดพบกับสเตลล่าด้วยลอริสก็ไปตามที่อยู่ที่ให้ไว้แต่สเตลล่าบอกเขานะครับว่าเธอรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขาเธอเปิดเผยนะครับว่าภรรยาของเขาเนี่ยนอกใจเขาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงย้ายมาที่นี่สเตลล่าอธิบายนะครับว่าเขาไม่สามารถเอาชนะได้เพราะผู้คนและตำรวจได้ตราหน้าเขาว่าเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว ดังนั้นเธอจึงเสนอสัมภาษณ์แบบจ่ายเงินให้กับเขานะครับเพื่อบอกเล่าเรื่องราวในมุมของเขา เธอบอกว่าเขาจะหมดประโยชน์หลังจากที่เขาเข้าคุกดังนั้นเขาควรจะหาเงินไว้บ้างตอนนี้อย่างไรก็ตามลอริสปฏิเสธข้อเสนอของเธอและก็จากไป ในระหว่างนี้โวเกลยังคงได้รับข้อความที่ไม่ระบุชื่อโดยระบุว่าลอริสเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาได้ไปถามสเตลล่าว่าเธอกำลังเล่นเกมป่วยๆโดยการส่งข้อความมาให้เขาหรือเปล่าแต่เธอไม่รู้ว่าเขากำลังพูดถึงอะไรนะครับ ในวันต่อมาโวเกลก็ได้นัดพบกับลอริสเขายื่นโอกาสสุดท้ายให้กับลอริสพิสูจน์ว่าลอริสบริสุทธิ์จริงหรือไม่ โวเกลได้อธิบายนะครับว่าลอริสเนี่ยไม่มีข้อแก้ตัวในวันนั้นและบาดแผลของเขาเขาก็ดูน่าสงสัยเช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังพบขนแมวในรถ เอส ยู วี ของเขาด้วยถึงแม้ว่าครอบครัวของเขาจะไม่ได้เลี้ยงแมวก็ตาม โวเกลสงสัยนะครับว่าคนร้ายลักพาตัวใช้แมวเป็นเหยื่อล่อเพื่อดึงดูดแอนนาและก็ลักพาตัวเธอไปหรือเปล่า เขาเตือนลอริสว่าถ้าเขาเจอแมวเรื่องทั้งหมดจะจบลงสำหรับเขาและเขาจะต้องเข้าคุก เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับลอริสก็โกรธจัดและก็กล่าวหาว่าบาปที่โง่เขลาที่สุดของปีศาจคือความหยิ่ง หลังจากที่เขาเดินออกไปนะครับโวเกลก็สังเกตเห็นเลือดของลอริสจากแผลเก่าบนโต๊ะ เช้าวันต่อมาตำรวจก็ได้พบกับกระเป๋าเป้ของแอนนาในแม่น้ำใกล้เคียง ในขณะเดียวกันนะครับลอริสก็โกนหนวดเคราแล้วก็ไปถึงที่โรงเรียนขณะที่เขากำลังสอนหนังสืออยู่นะครับโวเกลก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันและก็อ้างว่าเขามาที่นี่เพียงเพื่อสังเกตการเท่านั้นจากนั้นโวเกลก็ปรบมือแล้วก็ชื่นชมการสอนของลอริสด้วย และหลังจากนั้นเขาก็เดินไปหาลอริสและกระซิบว่าพบเลือดของเขาบนกระเป๋าเป้ของเอนนา มาจนถึงจุดนี้นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่เรื่องราวในอดีตเท่านั้นครับ และฉากก็เปลี่ยนไปเป็นปัจจุบันแล้วนะครับที่ซึ่งโวเกลกำลังเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับดร.ฟอริสฟัง ดร.ฟอริสตระหนักว่าโวเกลเนี่ยเป็นคนใส่เลือดในกระเป๋าเป้ของเอนนาหรือเปล่าและก็ใส่ร้ายลอริส เขาถามนะครับว่ามันเป็นความจริงหรือไม่และโวเกลก็ตอบเพียงว่าความยุติธรรมไม่เป็นที่สนใจของใคร และเมื่อย้อนกลับไปในอดีตนะครับในที่สุดลอริสก็ถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรเอนนาและโวเกลก็กำลังออกจากเมืองด้วยแต่แล้วเขาก็ได้รับข้อความนิรนามอีกฉบับหนึ่งและเมื่อเขาโทรไปที่เบอร์นั้นนักข่าวที่ชื่อว่าเบียทิสก็พูดกับเขานะครับเธอบอกว่าเธอเนี่ยรู้ว่าลอริสไม่ได้ทำผิดและสามารถพิสูจน์ได้ด้วย เธอบอกให้โวเกลค้นหาเรื่องชายหมอกในอินเทอร์เน็ต เมื่อเขาค้นหาข้อมูลดูนะครับโวเกลก็พบว่าเมื่อ สามสิบ ปีก่อนเนี่ยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอายุเท่ากับเอนนาได้หายตัวไปจากอเวโกเขาตระหนักนะครับว่าเด็กผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีผมสีแดงและก็มีกระเหมือนกับเอนนาด้วย เบียทิสอ้างว่าเธอใช้เวลาทั้งชีวิตตามหาชายหมอกคนที่ฆาตกรเด็กผู้หญิงเหล่านั้น แต่ต่อมาตำรวจปิดคดีโดยอ้างว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยเพียงแค่หนีไปเท่านั้น และเบียทิสถูกเรียกว่าบ้า และเธอก็อธิบายนะครับว่าลอริสไม่น่าจะเป็นคนที่ฆ่าเอนนาได้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังเด็กและอาศัยอยู่ในสถานที่อื่น และในวันที่แอนนาลูเคสเนอร์หายตัวไปเบียทิสก็ได้รับพัสดุภายในพัสดุเนี่ยได้บรรจุไดอารี่ที่แท้จริงของแอนนาเอาไว้ซึ่งถูกส่งไปให้เธอโดยที่มีชื่อของโวเกล เมื่อโวเกลถามว่าเธอต้องการอะไรเป็นการตอบแทนเธอก็ตอบว่าเธอแค่ต้องการความยุติธรรม ต่อมานะครับโวเกลเริ่มอ่านไดอารี่ของแอนนาและก็พบว่าเธอได้พบกับผู้ชายที่ชื่อว่าโอลิเวอร์ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนและก็ตกหลุมรักเขาด้วยนะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักเนี่ยเธอก็วาดตัวอักษร โอ บนข้อมือด้วยปากกา โวเกลยังพบรูปถ่ายที่ส่งถึงเขาด้วยนะครับซึ่งแสดงตำแหน่งในป่าเขาไปที่นั่นแล้วก็เริ่มขุดจนกระทั่งพบหีบห่อที่มีวิดีโอเทปอยู่ข้างในเมื่อกลับมาถึงบ้านโวเกลก็ได้เปิดวิดีโอและเห็นชายลึกลับคนหนึ่งถือโปสการ์ดเก่าจากโรงแรมในพื้นที่ซึ่งปิดไปนานแล้วนะครับและข้างๆของเขาเนี่ยก็คือแอนนาซึ่งหมดสติอยู่ด้วย เขาตกใจมากครับโวเกลก็ตัดสินใจไปที่โรงแรมร้างที่ถ่ายทำวิดีโอนั้น เขาเชื่อว่าคดีนี้กลายเป็นความล้มเหลวด้วยเช่นกัน และโวเกลจึงหงุดหงิดมากจึงทำลายทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครรู้เรื่องนี้นะครับแต่แล้วเขาก็ตกใจกับการมาถึงของสเตลล่าพร้อมกับทีมงานทั้งหมด และพวกเขาก็กล่าวหาโวเกลว่าทำลายหลักฐานหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับโวเกลก็สูญเสียความน่าเชื่อถือและก็ถูกไล่ออกในขณะเดียวกันนะครับลอริสก็ได้รับการปล่อยตัวจากคุกและก็ได้รับการยกย่องให้เป็นฮีโร่ด้วย ครอบครัวของเขาก็กลับมาคืนดีกับเขานะครับและพวกเขาก็คืนดีกัน เจจิโอก็แนะนำให้ลอริสฟ้องตำรวจในฐานกล่าวหาเขาอย่างไม่ถูกต้อง และเขาอาจจะได้รับการชดเชยจำนวนมากด้วย และนอกจากนี้สำนักพิมพ์ยังต้องการเขียนหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาด้วย และสถานีข่าวหลายแห่งเสนอการสัมภาษณ์แบบจ่ายเงินให้กับเขาเพื่อพยายามกอบกู้ชื่อเสียงในสายตาของสาธารณชน ส่วนทางด้านโวเกลนะครับถูกตัดสินให้เข้าร่วมสัมภาษณ์กับลอริสเพื่อชดเชยความผิดพลาดทางโทรทัศน์ อย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเขาปรากฏตัวในการสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็สังเกตเห็นตัวอักษร โอ เล็กๆวาดอยู่บนข้อมือของลอริสมันคือตัวอักษรเดียวกันกับที่เอนนาพูดถึงในไดอารี่ลับของเธอนะครับซึ่งวาดบนพื้นเพื่อรำลึกถึงโอลิเวอร์ จากภาพย้อนอดีตหลายตอนนะครับเราได้รู้ว่าลอริสเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดที่ไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้เมื่อเขาทราบเรื่องคดีฆาตกรต่อเนื่อง เขาก็เลยมองว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำเงินจำนวนมากเขายังได้อ่านเกี่ยวกับชายหมอกผู้รับผิดชอบการหายตัวของเด็กผู้หญิงหลายๆคนด้วย ดังนั้นลอริสจึงวางแผนที่จะใส่ร้ายตัวเองในข้อหาฆาตกรรมโดยให้มั่นใจว่ามีหลักฐานแสดงความบริสุทธิ์ของเขา หลังจากนั้นนะครับลอริสก็เล็งเป้าหมายไปที่แอนนาเพราะว่าเธอมีลักษณะคล้ายกับเหยื่อรายก่อนๆของชายหมอก เธอมีทั้งผมสีแดงและกระเขาติดตามเธออยู่ สองสาม วันครับแล้วก็รู้เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันและความชอบของเธอ ต่อมาในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับขณะที่เธอกำลังจะไปที่โบสถ์เธอเห็นครูกำลังพยายามจับแมวอยู่เมื่อเห็นดังนั้นแอนนาจึงตกลงที่จะช่วยเขานะครับ
Caso hai visto un grosso gatto rosso e marrone da queste parti?
Io la conosco, lei insegna nella mia scuola.
และชายคนนั้นก็เลยฉวยโอกาสจากความใจดีของเธอและลักพาตัวเธอไปลอริสพาเธอไปที่โรงแรมร้างนะครับซึ่งเขาบันทึกวิดีโอก่อนที่จะฆ่าเธอในที่สุด
Danço eu, dança você, na dança da solidão.
ในปัจจุบันนะครับโวเกลก็สารภาพกับดอกเตอร์ฟอริสว่าเขารู้สึกว่าตำรวจไม่น่าจะช่วยได้เขาเลยตัดสินใจจัดการเรื่องต่างๆด้วยตนเอง ดอกเตอร์ฟอริสสงสัยนะครับว่าหลังจากการถ่ายทอดสดโวเกลก็ได้ไล่ตามและกำจัดลอริส และเขารีบโทรแจ้งตำรวจให้ทราบถึงสถานการณ์ทันที ต่อมาไม่นานพวกเขาก็เข้าไปในห้องและก็จับกุมโวเกลในข้อหาก่ออาชญากรรม และเมื่อเห็นรูปปั้นปลาบนผนังโวเกลก็กล่าวว่า ฟอริสอาจจะเป็นคนประเภทที่จับปลาได้แค่ชนิดเดียว ในฉากสุดท้ายนะครับ ดอกเตอร์ฟอริสกลับไปถึงบ้านแล้วก็ตรงไปยังห้องใต้ดินของเขา เขาจัดเรียงกล่องบางส่วน แล้วก็เลือกกล่องหนึ่งอย่างระมัดระวังเพื่อวางบนม้านั่ง ข้างในกล่องเนี่ยเราเห็นเส้นผมสีแดงหกเส้น มาถึงจุดนี้นะครับ เราจึงตระหนักว่าชายหมอกผู้โด่งดัง ซึ่งฆาตกรรมเด็กผู้หญิงไปแล้วหกคนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ไม่ใช่ใครอื่นใดนะครับ ก็คือดอกเตอร์ฟอริส โอเคครับทุกคน ภาพยนตร์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ